มามาถึงผลงานของน้องเซนบ้างให้พูดเองเลยอุ้ยอันนี้ยากนะ
ผม อืม
นี่เขาก็ไปเล่นทีนี่ที่ทีวีใช่ไหม
นี่ทีวี
อ่า
อันนี้ก็มีเวที
อันนี้ไปเวที
อ่าไปเวที
ยากเลย
อ่ะละครเวทีเรื่องอะไรคะ
เลย ก็ละครเวทีเรื่องแรกนะครับ ชื่อเรื่องว่าเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีครับ
โอ้โห
อืม
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้
นี่ไง โอ้โหแบบน่ากลัวมากๆ ตอนที่แบบเราไปพอเรารู้บทว่าเราจะแบบนี่แสดงแบบละครเวทีเกี่ยวกับผีอะไรอย่าง
น่ากลัวมาก
ใช่
เงี้ย
เนี่ยน้องเซนหัวกลัวกลัวมากเลยเมื่อกี้นะคะ
ก็ดีใจดีใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามนิดนึงมัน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 เป็นหนังผีจริงมันเป็นละครผีจริงๆใช่ไหม
คือมันจะเป็นละครผีที่ feel เหมือนกับว่าเราได้เข้าบ้านผีสิง
อ
อ๋อเข้า
อ่าเ
ืม
บ้านผีสิง
หมือนเราไปเราไปนั่งชมละครเวทีเนี่ยแต่ว่าเหมือนกับว่าเราจะได้เหมือนกับอยู่ในบ้านผีสิงคือมันมีระบบสี่สี่มิติ
อ
อืมมีสี่
อ่ารูป
ืม
มิติ
รสกลิ่นเสียงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหโฟร์ ดี
ใช
โอ้เหร่อ
มี โฟร์ดีนะคะ
คือเหมือนกับคือแบบคือแบบพี่ๆแบบไปนั่งไปนั่งดูอยู่อะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วแบบพอเขาแบบมีผีโผล่ขึ้นมาบางทีอาจจะไปแบบมีคนมาแตะด้านหลัง
ค่ะ อื
โอ้
หรือไม่ก็แบบ
อ
จริงๆเลย
อาจจะได้กลิ่นกลิ่นกลิ่นมา
มีคนมาแตะข้างหลังเธอเธอหัวบัง
<laughs>
นะคะ
พี่คะ
อ๋อ
อันนั้นตลกชอบชอบไม่ใช่
อ๋อชอบไหม
อันนั้น อันนั้น อันนั้นไม่ใช่ละครผีอันนั้น
อะไรฮะ
เออ
ตลก
อ๋อเหรอ แล้วยังไงแล้วเซน
อันนี้ อันนี้จริงๆ
เซนในเรื่องนี่รับบทเป็นใครคะ
ใช่ครับผม ต้องขออุบไว้ก่อนเลยเพราะว่า
อุบไว้ก่อน
อ๋อ
บทนี้เซอร์ไพรส์มากๆ
เซอร์ไพรส์
อ่า
คืออยากให้อยากให้ทุกๆคนที่แบบซื้อตั๋วเนี่ยแล้วก็ไปดูนะครับไปเซอร์ไพรส์พร้อมๆกันกับเซนในโรง
มากๆอืม อื
อ่ายังไงน้องเซน
ครับผม
ม
ต้องบอกนิดนึงว่าเริ่มแสดงอะไรยังไงเมื่อไหร่จำได้ไหมเอ่ย
ค่ะ
ครับตอนนี้ก็สามารถที่จะจองบัตรได้แล้วนะครับตอนนี้ก็เปิดให้จองบัตรแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ทำไมเมื่อกี้พูดเป็นกั๊บใช่ไหมพูดเป็นกั๊บใช่ไหม
ทำไมหัวเราะเพื่อน
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะบัตรเต็มแล้ว
ไม่ใช่
ไม่ใช
มีแต่ค่นจองแต่ไม่มีคนซื้อ
มีแต่คนจองเดี๋ยวมีคนซื้อ
เมา น้องบ้า
โจใจใครจะใจร้ายกับน้องเซนขนาดนั้นอ่ะนะคะ
ก็ ก็ตอนนี้สามารถจองได้แล้ว แล้วก็
ค่ะ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
จะเริ่ม
ไทย
ที่ไทย
จองที่ไหน
ทิเก็ต
ไทยทิคเก็ตครับผมอืม
ค่ะ
แต่ทิคเก็ตเมเจอร์ขึ้นหน้าจอแล้วนะคะ
จองได้ ใช่ครับผมขึ้น
ใช่แล้ว
อ่าอ่า
ด้านล่างนี้แน่นอนแล้วก็ วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมคือวันที่แสดงรอบแรกครับผม
ค่ะ อืม
ยี่สิบสามมีนาคมนะ
น้องเซนการันตีหน่อยว่าเรื่องนี้เนี่ยน่ากลัวแค่ไหน
ครับ
อืม
เรื่องนี้น่ากลัวมากๆ แล้วก็โหแบบ คือเซนเซนเองอะเซนยังกลัวเลยอะอยากให้ทุกคนแบบคนแสดงยังกลัวเลยแบบถ้าคนมาดูเนี่ยต้องกลัวมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับ
ค่ะ อืม อืม